สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูอะไรที่เป็นเรื่องแปลกใหม่เกี่ยวกับข่าววงการเกษตรนะครับ ก็เป็นการทดลองดูนะครับว่าถ้ามีท่านผู้ชม สนใจแล้วก็เข้ามาชมเป็นจำนวนมากเนี่ยก็จะทำคลิปต่อไป ในรูปแบบนี้นะครับก็คือเพื่อให้เกิดความหลากหลายในส่วนของสอเกษตรวันหยุดนะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนที่เป็น part ที่เกี่ยวข้องกับเกษตร เข้ามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับก็เป็นการอัปเดตข้อมูล เรื่องราวเกี่ยวกับ การเกษตรนะครับ โดยผมจะเริ่มต้นที่ในส่วนของข่าวที่เกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ เอฟ ซี ในในช่อง YouTube สอเกษตรวันหยุดให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับมันสำปะหลัง แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของ สินค้าเกษตรชนิดอื่นก็จะจะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมจะนำเสนอข่าวเรื่องราวที่เกี่ยวกับ มันสำปะหลังนะครับซึ่งเป็นข่าวดังนะครับเป็นข่าวในสื่อสารมวลชนนะครับในหนังสือพิมพ์ต่างๆนะครับ ที่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมันสำปะหลังนะครับก็จะรวบรวมมาให้ท่านผู้ชมได้ได้ชมกันนะครับในในในคลิปนี้นะครับ ก็ ออกสตาร์ทที่รวมข่าวมันสำปะหลังเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์หกหกนะครับตรงนี้กุมภาพันธ์มีพาเกินมาตัวหนึ่งนะครับก็ เป็นเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์หกหกนะครับ เดี๋ยวพา ท่านผู้ชมทุกท่านมาดูนิดนึงนะครับว่ามีข่าว อะไรเกี่ยวกับมันสำปะหลังที่เป็นประเด็นแล้วก็ท่านผู้ชมจะได้ติดตามข่าวไม่พลาดในส่วนของข่าวที่เกี่ยวข้องนะครับก็เป็นพื้นฐานนะครับซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกับในส่วนของมันสำปะหลังที่กำลังจะปลูกหรือเรากำลังจะขุดกันอยู่นี้นะครับ ไปดูข่าวแรกนะครับ ข่าวแรกนี่มาจาก ข่าวแรกมาจากหนังสือพิมพ์ แนวหน้านะครับ ก็เป็นหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นข่าวดังก็คือพาดหัวข่าวว่า ดวงดับนะครับหนุ่มใหญ่ซุ่มจับโจรขโมยมันถูกยิงดับคาไร่นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมันสำปะหลังโดยตรงนะครับโดยเฉพาะ มีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมพูดในส่วนของช่วงนี้มันราคาดีนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะมีการขโมยกันนะครับเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะช่วงเนี้ยยิ่งเป็นช่วงต้นปีหกหกเนี่ยราคาจะไต่ไปสี่บาทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันสำปะหลังก็เหมือนทองคำนะครับก็คือมีมีราคาสูงนะครับมีมีค่า ก็เกิดการขโมยกันนะครับสำหรับข่าวนี้เกิดขึ้นที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็คือ เรื่องของเรื่องก็คือมันมีโจรหรือว่ามีขโมยนะครับที่มาแอบลักมันนะครับ ซึ่งในไร่ผมก็ยังเคยโดนครับก็คือมาแอบลักมันหลังจากนั้นหนุ่มคนนี้นะครับหนุ่มใหญ่นะครับอายุสี่สิบกว่านี่นะครับก็เลยออกไปซุ่มนะครับ ออกไปซุ่มปรากฏว่าเจอขโมยนะครับก็ผลปรากฏว่าถูกยิงดับคาไร่นะครับก็เข้าใจว่าคนที่มาขโมยก็คงจะกลัวแล้วก็อาจจะทำร้ายด้วยการยิงนะเป็นเหตุเกิดที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่เป็นที่ฮือฮานะครับที่สอดคล้องกับในส่วนของราคามันสำปะหลังที่กำลัง ราคาสูงตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดการขโมยกัน พี่น้อง เอฟ ซี ที่มีมันอยู่ตอนนี้ก็ก็ต้องระวังดีๆนะครับก็พยายามที่จะ ป้องกันไว้ไม่ให้โดนขโมยแล้วก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับเวลาออกไปดูออกไปจับขโมยเนี่ยก็อาจจะ เสียชีวิตได้นะครับจากการโดนทำร้ายนะครับกรณีนี้อย่างเช่นหนุ่มใหญ่ที่เกิดขึ้นที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เป็นข่าวแรกนะครับเป็นข่าวที่เกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ ไปดูข่าวต่อไปนะครับ ข่าวต่อไปก็คืออ่าตัวนี้ จากไทยรัฐออนไลน์นะครับเมื่อกี้จากแนวหน้า พาดหัวข่าวของไทยรัฐออนไลน์ก็คือจีนแห่ซื้อมันไทยไม่อั้นหลังโควิดระบาดพุ่งนะครับ อ่าก็เป็นข่าวเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับตัวนี้ก็สอดคล้องกับประเด็นที่ผมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบ่อยอยู่แล้วในเรื่องของ การส่งออกมันไปยังประเทศจีนนะครับที่มียอดออเดอร์มากที่สุดแล้วก็เป็นแหล่งส่งออกของไทยมากที่สุด โดยเฉพาะมันเส้นนะครับประเทศจีน รับซื้อไปเยอะ ก็เหตุเนื่องจากว่า หลังโควิดระบาดก็คือ ในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยเขาก็ใช้ไปทำพวกเอทานอลพวกแอลกอฮอล์นะแต่พอหลังจากนั้นเนี่ย ก็ในช่วงนี้เกิดการฟื้นตัวของโค ของเศรษฐกิจในประเทศจีนนะครับทำให้ในส่วนของ ความต้องการมันสำปะหลัง โดยเฉพาะมันเส้นนะครับที่ไปใช้ในส่วนของการเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับอาหารสัตว์เนี่ยราคาพุ่งไปนะครับนั่นก็คือทำให้ช่วงนี้นายทุนจากประเทศจีนหลาย คนนะครับวิ่งเข้ามา หานายทุนในไทยเพื่อที่จะให้วิ่งหามันเส้นนะเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็มีการวิ่งหามันเพื่อที่จะส่งออกจีนเยอะนี่ก็เป็นข่าวดีนะก็คือเนื่องจากว่าประเทศจีนก็ซื้อซื้อเยอะแล้วก็มีผลต่อราคาในส่วนของ มันสำปะหลังในประเทศไทยนะครับก็เป็นข่าวจากไทยรัฐออนไลน์นะครับ ไปดูข่าวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่ที่ไทยรัฐออนไลน์นะครับนี่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ไทยรัฐออนไลน์พาดข่าวว่าปีหกห้าข้าวไทยส่งออกอันดับสองโลก เจ็ดจุดหกเก้า ล้านตัน และในขณะเดียวกันคนแย่งซื้อมันสำปะหลังขายสูงสุดสิบห้าปีนะครับ ก็ข่าวนี้ก็จะสอดคล้องกับในส่วนที่ผมได้แชร์ข้อมูลกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรหรือทุกท่านที่เกี่ยวข้องกับมันสำปะหลัง จะสังเกตว่าช่วงนี้มีการแย่งซื้อมันสำปะหลังกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นลานย่อยนะครับ ลานย่อยหรือแม้กระทั่งโรงแป้งขนาดใหญ่นะครับหรือลานขนาดกลางที่ตากเนี่ยอย่างช่วงนี้ผมอยู่ในวงการมันสำปะหลังเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการ ไล่ราคากันขึ้นไปเนี่ยเพื่อที่จะให้ได้มันสำปะหลังนะครับ เนื่องจากว่าปีนี้เราส่งออกได้ดีนะครับ ในขณะเดียวกันในส่วนหัวข้อหัวข้อข่าวนี้ก็ไปพาดพิงเกี่ยวกับในส่วนของข้าวด้วยไทยก็ส่งออกอันดับสองของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ช่วงนี้ก็เป็นข่าวดีของเกษตรกรที่ปลูกมันคนที่มีมันตอนนี้นะครับ แล้วก็คนที่กำลังปลูกก็ไปดูที่ผมวิเคราะห์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะว่าราคาจะเป็นยังไงแต่ข่าวนี้ก็คือ คนแย่งซื้อกันนะครับทำให้ราคาสำมันเนี่ยสูงสุดในรอบสิบห้าปีก็คือสูงสุดในประวัติการนะครับเพราะว่าตั้งแต่มีการซื้อขายมันสำปะหลังกันมาเนี่ย ก็คือคงไม่มีปีไหนที่ราคาที่จะไต่ขึ้นไปเกือบสี่บาทเหมือนปีนี้นะครับยิ่งตอนนี้ราคาก็ยังไม่หยุดนะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับข่าวที่ผมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวไปดูข่าวต่อไปนะครับ ข่าวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกประโยชน์หนึ่งของมันสำปะหลังนะครับตัวนี้พาดข่าวไทยรัฐออนไลน์นะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ หัวข่าวบอกไว้ว่ากรมวิชาการเกษตรชูมันสำปะหลังนะครับดูดซับก๊าซเรือนกระจกนะครับ ก๊าซเรือนกระจกคืออะไรก๊าซที่ทำให้โลกร้อนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อาจจะเคยได้ยินข่าวก๊าซ ที่ทำให้โลกร้อนก็คือก๊าซเรือนกระจกนะครับข่าวนี้ก็คือจากการศึกษาของกรมวิชาการการเกษตรเนี่ยพบว่า ในส่วนของมันสำปะหลังเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตัวที่ทำให้เกิดภาวะก๊าซเรือนกระจกหรือว่าพูดง่ายๆภาษาง่ายคือทำให้โลกร้อนขึ้นเนี่ยคือในส่วน คาร์บอนไดออกไซด์นะครับพวกก๊าซที่ปล่อยออกมาจากพวกท่อไอเสียรถยนต์หรือพวกการเผาไหม้ต่างๆนี่นะครับก็จะให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเพราะฉะนั้นเขาพบว่าในส่วนของ มันสำปะหลังเนี่ยจะเป็นพืชที่ดูดซับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราไปอยู่ที่ไร่มันสำปะหลังในช่วงเช้านะครับเราจะสังเกตว่าอากาศจะบริสุทธิ์นะครับเนื่องจากว่า ตัวพืชใบมันสำปะหลังเนี่ยเข้าไปดูดซับในส่วนของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับไม่รวมกับยาฆ่าหญ้าที่พี่น้อง เอฟ ซี ฉีดนะครับเพราะว่าถ้าฉีดยาฆ่าหญ้าก็อาจจะเป็นในส่วนของอันตรายในส่วนตรงนั้นแต่ถ้าเป็นสวนไร่มันที่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วก็ไม่ได้มีสารพิษบริเวณนั้นเนี่ยหมายถึงว่าสารที่เกิดจากการฆ่าหญ้าสารฆ่าหญ้า อากาศก็จะบริสุทธิ์นะครับเนื่องจากว่า พืชมันสำปะหลังมีประโยชน์ขึ้นมาอีกชนิดหนึ่งก็คือเขาสังเคราะห์สังเคราะห์แสงแล้วก็ ดูดก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์มาใช้ในการสังเคราะห์แสงทำให้อากาศแถวนั้นเนี่ยบริสุทธิ์นะครับเป็นออกซิเจนก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่ที่น่าสนใจในส่วนของที่เกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ ก็ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าที่ไร่มันก็จะกลายเป็นแหล่งที่ฟอกอากาศเป็นอย่างดีนะครับก็เป็นดูดซับก๊าซที่เป็นก๊าซพิษก็ได้นะครับก๊าซที่ทำให้ โลกเราร้อนขึ้นนะครับก๊าซเรือนกระจกนะครับ เพราะฉะนั้นสโลแกนอีกตัวหนึ่งของการปลูกมันก็คือปลูกมันสามารถโลก สามารถลด โลกร้อนได้ด้วยนะครับนี่คือพาดหัวข่าวของ ไทยรัฐออนไลน์ฉบับวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ ไปดูอีกข่าวหนึ่งนะครับน่าจะเป็นข่าวสุดท้ายแล้วนะครับของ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 ครั้งนี้ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีท่านผู้ชมติดตามเยอะผมก็จะ เพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆในส่วนของ part ในส่วนตรงนี้ประเด็นในส่วนตรงนี้นะครับในส่วนของช่อง YouTube ส.เกษตรวันหยุดข่าวนี้ก็คือพาดหัวข่าวนะครับเป็นจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับฉบับวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ พาดหัวข่าวก็คือส่งออกแป้งมันอ่วมนะครับ short supply หนักสุด รอบสามสิบห้าปีนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ข่าวร้ายนะครับเป็นข่าวดีนะครับเขากำลังจะบอกว่าส่งออกแป้งมันอ่วมส่งออกได้มากจนอ่วมนะครับเพราะอะไรนะครับ เพราะเนื่องจากว่า supply คำว่า supply ก็คือ แหล่งวัตถุดิบนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือ supply ก็คือ คนที่ปลูกมันนั่นแหละครับก็คือเป็นแหล่งผลิตมันนั่นแหละ ก็คือ short supply หมายความว่า supply ขาดแคลนหนักสุดรอบสามสิบห้าปีนะครับ ก็หมายความว่าปริมาณการส่งออกเนี่ยมีเยอะนะครับที่ต้องการในขณะเดียวกันในส่วนของหัวมันสำปะหลังที่จะส่งออกหรือว่าที่เราปลูกเนี่ยมีน้อยนะครับสาเหตุก็คือในรอบปีหกห้าที่ผ่านมาเนี่ยฝนดีนะครับ เพราะฉะนั้นฝนดีแล้วก็มีพื้นที่หลายๆพื้นที่ที่ปลูกมันในที่ลุ่มนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมนะครับพอเกิดน้ำท่วมก็เกิดความเน่าของหัวมันนะครับ ซึ่งตรงนี้พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านน่าจะเจอบ่อยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของไร่สอเกษตรก็เจอเยอะนะบางบางไร่นี่ประมาณเกือบยี่สิบไร่นะครับที่ปลูกในที่ลุ่มเนี่ย คือน้ำก็ปีที่ผ่านๆมาก่อนปีหกห้าเนี่ยก็คือปีหกสี่ลงไปก็ก็ได้ผลผลิตดีนะครับพอปีหกห้าเนี่ยฝนตกนะครับน้ำไหลน้ำเขาไม่ได้ขังนะเขาไหลผ่านตลอดพอไหลผ่านเนี่ยก็ปรากฏว่า ต้นในสวยงามเลยนะครับเขียวสวยเลยแต่พอไปดูหัวแล้วเนี่ยไม่มีนะเขาเน่าหมด เพราะฉะนั้นก็เป็นต้นเหตุของทำให้ในส่วนของ supply ก็คือผู้ผลิตหรือว่าแหล่งผลิตมันเนี่ย มีผลผลิตของมันออกสู่ตลาดน้อยนะครับในปีนี้ส่งผลให้ในส่วนของ การส่งออกค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องการหาวัตถุดิบในการส่งออกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นข่าวรวบรวมเกี่ยวกับข่าวมันสำปะหลังที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับนอกจากเราจะดูในส่วนของกระบวนการปลูก การดูแลรักษาต้นมันจนกระทั่งการขุดมันการกู้มัน แล้วก็นำมันไปขายที่โรงที่ลานรับซื้อลานตากหรือว่าที่โรงแป้ง แต่ในส่วนของประเด็นนี้ก็ ให้ครบมากขึ้นนะครับนอกจากก็คือ ให้ดูในส่วนนิดนึงว่าการที่ผมวิเคราะห์แนวโน้มแต่ละครั้งเนี่ยก็คือผมอาศัยดูข่าวพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็วันนี้ก็เอาข่าวพวกนี้มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังไปด้วยกันนะครับ ก็จะได้เป็นข้อมูลแต่ภาพรวมนะภาพรวมของมันสำปะหลังนะครับต้นปีหกหกนะครับเดือนมกราเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เท่าที่ดูข่าวเนี่ยคือเป็นข่าวเชิงบวกที่จะส่งผลต่อราคามันสำปะหลังทั้งนั้นนะครับก็คือมีโอกาสที่ราคามันสำปะหลัง จะขึ้นไปต่อได้นะครับก็ช่วงนี้ก็ขาดแคลนด้วยแล้วก็เป็นช่วงปลายฤดูกาลที่มันออกมากที่สุดแล้วนะครับ ก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ช่องสอเกษตรวันหยุดนะครับในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามนะครับจนตอนนี้ทำให้มียอดผู้ติดตามประมาณ สองหมื่น กว่าคนแล้วนะครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณนะครับก็ฝากแชร์ต่อนะครับแล้วก็ขอขอบคุณในส่วนของสารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับที่ให้การสนับสนุนสอเกษตรวันหยุดนะครับ สุดท้ายก็คือขอขอบคุณสอลานมันนะครับสอลานมันอยู่ที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อยู่แถวอุดรแถวหนองวัวซอก็ ถ้ามาขายมันที่สอลานมันนะครับแล้วบอกว่ามาจากการรับชมในส่วนของช่อง YouTube สอเกษตรวันหยุดก็จะมีของที่ระลึกให้นะครับเป็นเสื้อสอเกษตรวันหยุดนะครับแล้วก็พิเศษกว่านั้นนะครับก็อาจจะมีการบวกราคาเพิ่มให้ ในส่วนที่บอกว่า รับชมสอเกษตรวันหยุดแล้วก็มาขายมันที่สอลานมันนะครับขอบคุณสอลานมันอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ